ເທົ່າເລີບາດນີ້
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
อืม
สิบใบ
อืม
โดย
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ อืม
ขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาช่วยเหลือ
อวยพรเด้อขอบใจ อืมสาธุอยู่ดีมีแห้ง
ครอบครัว ของแม่
เจ็บ เว้าก็มีออกไว้เอ้ยจังหวะน่ะ
เป็นได้แม่ใหญ่ลุกได้บ่
ไม่ได้
ลุกขึ้นก็จะลง
ลุกขึ้นก็จะล้ม
เออ
โดยได้กินข้าวแซ่บกินข้าวกินน้ำแซ่บอยู่บ่
กินข้าวตรงนี้
ไม่ได้กินข้าวจักมื้อนี้จักมื้อละ
สี่ สี่มือห้ามือละ
สี่มื้อ
สี่มื้อแล้วบ่ได้กินข้าวโอ
มันเอาแค่มากขึ้นมากขึ้นแค่
้
เจ๊มากก็มีแล้ว
กินน้ำได้แม่ใหญ่เอ้ย
น้ำก็เจ็บคอ
กินน้ำก็เจ็บคอ
นี่แต่
ต้มน้ำร้อนกิน ค่อยค่อยซดน้ำร้อนได้บ่
นอนได้
โอ
ต้มน้ำร้อนแล้วก็โปะ
้
เอาไปแล้วก็เอาเยอะเงินมีไรเด้อ
แล้วคนลาวพ่อนามาเต้า
แล้วก็กินกับเงินมีมีเก้า
เอ้า ปีนี้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
อืม
ปีแล้วได้จักสอบข้าว
เขาเจ็ดสิบปลายกระสอบ
เจ็ดสิบปลาย คนทั้งหมดอยู่เรือนสิบคน
บ่กุ้มกิน
กุ้มกินอยู่บ่
มีคุ้มเลย
บ่กุ้มเดินยังหมด
เดือนเก้าเอาข้าวเขาก็กินข้าวเขาให้ชอบ
ก็ มาถึงเข้ามีมากินแล้วบัด
กินข้าว
กินข้าวเขาให้ชอบพอดีกินข้าวเจ้า
โอ้ โอ
ก็ยังบ่ทันได้ไปไสเขาเป็นหนี้เขาเจ้า
เป็นห้นี้ละเดี๋ยวนี้นะถ้าจะไปใช้เขา
ยังยังเอาไปใช้
บอ
โอ
บ่มีใช้เขา
้ <laughs> โอ้
เอาไปใช้เขา
พอเงินก็ไม่ได้
เงินก็บ่มีใช้เจ้าเข้าก็บ่ได้บ่มีใช้
<laughs> บ่เงินก็ นี่ใช้เขาเจ้าอยู่เนาะยัง
โยรับ รับข้าวไปเอาข้าวไปใช้เขาแล้วก็มีกุ้มกิน
รับ โดยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ที่ติดตามและรับชมช่องของบ่ทอง อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พีละ มาต่อที่เฮือนหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่งครอบครัวหนึ่งที่พ่อใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้เป็นเฮือนที่สองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ทองก็มาพีละหลังจากที่ลงมาจากเฮือนสาวคันหรือว่าพ่อใหญ่พรมเราก็มาต่อที่เฮือนอันครอบครัวนี้ซื้อแนวเลอเป็นเพ้อก็ติดตามรับชมไปเบิ่งเดี๋ยวอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ทองก็สิได้ขึ้นไปเอาเงินเอาคำให้เขาเจ้าละบาดนี้ก็สิขึ้นถามเรื่องราวชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้านี่อันนี้ละเฮือนเพิ่นกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นไปเขาเจ้าอยู่จักคนจักคนอ่ารับชมไปเบิ่งนำเดียว
หมู่เฮ็ดมา โอ้ดูโตโอ้ย
ดินดิน
กินมื้อเช้านะ
เอาสบายดีสบายดีเอา
นี่มาใช่
มาเล่นน้ำ
นี่แหละคนมันโนขาหน้าเอาชาติลันเป็นคือเราที่นี่ล่ะ
โอ้
ลุกได้
เป็นได้ผู้ใหญ่มันไปใส่หมดอันนี้บ่ผู้ใหญ่
ใหญ่เป็นมีสบายไปทะเลลุกปูในหมูบ่
ไม่สบายนอนอยู่พุ่น
บ่สบาย
เออ
อือ
มีสบายสองสามมื้อแหละเอาน้ำก็บ่กินนอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
สี่มื้อนี่เราไม่ได้กินข้าว
ชักยาก็คือเก่า
สี่มื้อแล้วเออบ่อยากบ่หรือว่าแนวใด
มันบ่ยาก
บ่อยากเข้า
เข้าก็บ่ยากน้ำก็บ่ยาก
เออ
นั่นแหละยานั่งนอน
อย่านางก็นอน
ยาก็เอาแพทย์มาชักก็สามพุ่นน่ะคือเก่าอยู่
โอ้เริ่มตาหม้องนี้นะเขาเจ้าเริ่มตาแล้วสิให้อยู่เบิ่งนี่
ลืมตาติดตามได้เด็กช่องเฮินกะอืม
มันบ่มีพลาน
อ่าถามข่าวถามข่าวเขาเจ้าก่อนขึ้นมากะอ่ะขออนุญาตถามได้
ลูกบ่ญาติเนาะ
โดย
อันนี้แต่ผู้เลิกเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่นี่นะ
แม
อืม่
แม่
อืม
ชื่อนี่เด้อชื่อแม่นะ
ที่ก่อนข้าม
ก่อนค่ำอายุจักปีแล้วปัจจุบันนี้แม่เอ้ย
แม่นสี่สิบสี่สิบสองสี่สามแล้ว
สี่สิบสาม
อืม
เอออันนี้เด้ลูกสาวบ่
พ่อเป็นลูกสาวคน
อยู่แล้วมึง
ลูกสาว ลูกสาว
อายุสี่สิบปีแล้ว
แม่นะ
อายุสามปี
สาวละ
พ่อน่ะอายุสามปี
อ๋ออันนี้นะพอโหเนาะหัวหน้าครอบครัวอะไรกันนะ
สี่สิบผู้เดียวแล้ว
สี่สิบ
อืม
อ๋อเดี๋ยวว่าโหเฮงโหว่าแล้วกันนะ
คนทกก็คือเท่า
ว่าชาวนา
<laughs> สี่สิบหนึ่งคนเลย
ทกเนาะอยู่เจ้า
อันอยู่นำกันจักคนอยู่เฮือนนี่เนี่ยนี่นะ
สิบคน
สิบคน
เออ
อ๋อพออยู่เฮือนนี่ได้
เออต้องอยู่นี่ล่ะ
ผู้ชายจักคน
ข้างนอกไม่นับ
ใช่ใช่
ผู้ชายสามผู้ใหญ่บ่ผู้ชาย
ใหญ่โช
ใหญ่สองโอ้พี่น้องเอ้ยอยู่นำกันสิบคน เป็นแนวเด้อกัน
ข้างนอกไม่นับ
คือยินข่าวว่ามีผู้ไข้พร้อมบ่ผู้หนึ่งบ่เป็นแนวเด้อ
นี่ล่ะเขาไกลสามสี่มื้อแหละ
ไก่ ผู้เฒ่าล่ะ
ไม่เท่าใคร
ไข้สามสี่มื้อแล้ว
อืม
เขาบ่กินน้ำบ่กิน
เขาเอาอาจะโลกจะหมออยู่
เอ
คืนก็ไม่ได้นอนเจ็บคอ
อ ผู้ใหญ่เป็นใครอยู่ข้างนะทุกคนแล้วจังไปเบิ่งเดี๋ยวลองสอบถามชีวิตการเป็นอยู่เขาเจ้าก่อน
อืม มันเจ็บคอหลายมือแล้ว
เออไปมาแน่เด้อคุมื้อนี้เกี่ยว
เจ้าจักยา
ใช้ใช้ดำนาเลยล่ะ
ข้าวเกี่ยวน้ำนะบ่
เกี่ยวข้าวล่ะ
เกี่ยวข้าว
เออกินข้าวเกี่ยวน้ำ
อืมเกี่ยวข้าวก็มีคนเกี่ยวข้าวผู้ไปผู้ไปดูแน่
เออ
สองคนเกี่ยวข้าว
สองคนเกี่ยวข้าว
อืม ไม่เลิกจ้ะคอยเกี่ยวมาแล้วลูกสาวโอ้ยเลิกปวดกี้จ้างอย่าจ้าง
แจ้งมันบ่มีเงินแล้วถูก
แต่ก็เงินมาเจอแม่ว่าคอยเอ็ดปลาละ
โอ้ ปล่อยเฮ็ดไป
เอาอยู่บ้านนอกคาหน้าเนาะ
อืม
มีเงินก็คือแล้วอ่ะ
ได้เงินก็ได้บ่
โอ้
ได้เงินมาก็คือนี้ล่ะเจ็บไข้
เจ็บไข้
อืม
อ่ะถามอีหลีปัจจุบันนี้มีเงินติดถุงเท่าเลยนะ
มีไม่ได้เลย
บ่ได้จ่าย
พอได้จ่าย
บ่ได้ใช้จ่ายซ้ำครอบครัว
อืม ถ้ามันมีได้
เออ
กูมันเนาะเฮาแหละ
เออได้มาก็ไปนำทางไข้เนาะ
โย อืม
เนาะได้
ใช้
รับ
มา
จ่าย
ยาแม่ไปเลยนี่ล่ะ
ของใครเช
เออโดยๆอันนี้น่ะมาแต่ไทยบ่ลูกผู้นี้นะ
คนลุงได้หลาย
โดยมาแต่ไทย
อืมมาแต่ไทยมากก็มีพอได้ไปโดนคือเว้านั่นล่ะ
ไปจักเดือนไปไทย
ไปได้ปีหนึ่ง
ได้ปีหนึ่ง
โดย
ไปเฮ็ดงานพี่เลย
ไปก็อยู่นำพี่น้องเนาะไปอยู่นำอ้ายน้องเขาเจ้า
อืม เงินไม่หลาย สับเพิ่น
น้อย
เออ
เฮอนั่นล่ะเงินก็
เงินเดือนก็ส่ำอ้ายน้องเจ้าใช้อันจ้างนั่นแหละเนาะ
หลานทุกคนนั่นล่ะ ในการให้งานพุ่นเนาะ
มันอื่นจะได้ล่ะ
เออ
สี่พันเงินก็
เดือนหนึ่งสี่พัน
โดยเงินสี่พัน
พามาบ้านหลายแท้บ่
ถ้าเอาบ้านก็
เทื่อละพันเทื่อละสอง
เทื่อละพันสองพัน
เออ
สามพันหกพันก็ได้อยู่พอใช้จ่าย
เออ
ห้าหกพันในห้องน้ำนั่น
เป็นได้เลยมาบัดนี้
มาก็เว้าเกี่ยวข้าวอยู่ทางบ้านบ่มีผู้ใดเกี่ยวข้าวช่วยแม่ช่วยอั่นอ้ายก็เลยมานะคะ
เออ
แล้วจะไปใหม่อีกมาแล้วก็ไปใหม่
เออ
บ่มีผู้เกี่ยวเกี่ยวข้าวช่วย
มีไปก็ไม่ได้เงินจ่าย
ลาวบ้านนอกเฮามีแต่ทำนากิน
เออ
อืม
อาชีพ
แนวมันแหละเราก็ยังเฮ็ดคือกัน
อยู่ซื่อๆก็ไม่ได้ อยู่ซื่อๆก็ไม่ได้เงิน
มีได้เงินเลย
ชีพทำนาแล้วคนลาวพ่อนามาเต้า
โยข้าวเยอะเงินไม่ได้เด้อ แล้วก็กินกับเงินไม่มีเก้า
เอ้า ปีนี้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
อืม
ปีแล้วได้จักสอบข้าว
เขาเจ็ดสิบปลายกระสอบ
เจ็ดสิบปลายคนทั้งหมดอยู่เรือนสิบคนกุ้มกินอยู่บ่
บ่กุ้มกิน
มีคุ้มเลย
บ่กุ้มเดินยังหมด
เดือนเก้าเอาข้าวเขาก็กินข้าวเขาให้ชอบ
เก่า มากินข้าวมากินแล้วบัด
กินข้าว
กินข้าวเขาให้ชอบพอดีกินข้าวพระเจ้า
โอ้ โอ
ก็ยังบ่
เป็น
้
ทันได้ไปไสเขาเป็นหนี้เขาเจ้า
หนี้ละเดี๋ยวนี้นะถ้าได้ไปใช้เขา
ยังยังเอาไปใช้
บ่
โอ
บ่มีใช้เขา
้
<laughs>
<laughs> โอ้
เอาไปใช้เนาะ
บ่เงินก็ไม่ได้
เงินก็บ่มีใช้เจ้าเข้าก็บ่ได้บ่มีใช้
<laughs> บ่เงินก็ นี่ใช้เขาเจ้าอยู่เนาะยัง
โยรับรับข้าวไปเอาข้าวไปใช้เขาแล้วก็มีกุ้มกิน
รับ โดย
ซื้อไปมีเงิน
ยัง
ซื้อก็กระพุนหลาย
ยังข้าวก็ยังติดหนี้เขาอยู่
โย
เยอะมีอยู่แล้วเงินก็บ่ได้เข้าก็บ่มี
ถ้าโคอยู่ไปก็ไปไม่ได้
ไปไปก็ยังค่าแม่ใหญ่เพิ่นอยู่
อยู่ไปใช้เขาก็
โอ้
โอ้ยะ
แม่ใหญ่เพิ่นก็เว้าก็บ่ได้ยินเสียงหยังวะ
ไปก็ไปเท่านั้นพูดเลยเจ้าดีแล้วยังไป
เข้านี่มันงอบ่แงลูกกินข้าวกินน้ำบ่แล้วสิไปนี่ป้าบ่ได้
อืม
บ่ได้กินข้าวสี่มื้อแล้วเพิ่นก็เนาะ
เออชี้มือเลย
โยมีกิน
โอ้บัดนี้สิไปเกี่ยวข้าวก็ยังคานำลาวแม่นบ่
เออข้ามเล่าไปก็บ่ได้
โย
มีผู้ไปเกี่ยวอยู่บ่แต่ละมื้อก็
พาก็มี
แยกเดียวเนาะ
สามคนถ้าเกี่ยวก็สามคน
ลูกชายกับผู้เพ้อสงแม่ลูกน้อยคอยบ่มีอะไรมีแต่หน้าผู้
โอ
สามคนเกี่ยว
้ ลูกชายน่ะเอาเมละ
เอาแม่ล่ะ
เป็นลูกจักคน
ลูกผู้หนึง
ลูกผู้หนึ่ง
ชูมีแล้วกระปง
สู้แม่อีก แล้วมาเกี่ยวข้าวซอย
ไม่มี เออไวมาอีกวีมีเงินมีคำแต่ง
ไวไวทา
ไวท่า
เออไว้ทาบ่มีเงินจะแต่งเงินก็บ่มี
ไวน่ะอันไม่ได้เสียเงินบ่ไวมาเฮ็ดเวียกก่อนแม่เนาะ
เขาเขา
เงินน่ะบ่ได้เสียปั่นข้าวให้เขา
เอา ปันเขา
ของเขาประมาณถ้าเขา
โย
นั่นมี
ได้หลายกะสิบโซ่ ประมาณ
แบบว่า
เปิดเอามาก็ซื้อ
ได้ได้เอาข้าวให้เขาอีก
อยู่
โยได้แบ่งข้าวให้
ไวมาเฮ็ดเวียก
เลยจ้ะ
เขาแหล้ว
ไม่มีผู้ไทยหน้าล่ะไว้
บ่ได้เอาเฮ็ด
พอก็
เออ
นานี่เฮาแบ่งสามโซนเฮาเอาแต่สองโซนเจ้า
คือว้าวล่ะ พอก็คือว้าวล่ะมีแพ้ไทย
ให้เขาโซนหนึง
เออ
นั่งไว้ลูกมาล่ะ พอก็แพ้ฮอดรถ
อย่างนั้น
<laughs>
เขาไทยระดับสามสิบกว่าโซนผู้แรกคำไทย
ปีนี้เต็งแควนแน่
โอ้ แล้วว่าแบบว่าประมาณว่าข้าวร้อยหนึ่งเนาะสมมุติเจอคือซุมเจ้าได้ข้าวเจ็ดสิบ
อืม
แบ่งให้ลูกเผลอผู้ไวมานั้น
อืมเดี๋ยวนั้น
ขาเขามาเฮ็ดเวียกน่ะ สิบหรือยี่สิบ
จะเขาเราชำลือเลย
เขาสำเร็จเขาให้สามสิบ
สามสิบ
เออสามสิบโซน
เจ็ดสิบก็เขาเอาไปแล้วสามสิบ
อย่างนั้น
ยังเหลือยังเหลือสี่สิบ
เอาลายใช่ปะ
เนาะ
บ่ได้ว่ะมันบ่ได้ตามมันได้
เออก็มันได้ เออ
เอาตามมันได้เนาะ
อืม
โอ
บ่ได้แล้วก็อย่าสิ
้
ที่ห้อเขาก็
ว่านะ
แล้วก็
เขาเป็นคน
สิ
หลายบ่น้อยก็หลายแล้วก็เฮ็ดมาละ
มาก
คันบ่ไหวเพิ่นมีผู้มาเฮ็ดเวียก
โย
เดี๋ยวบ่ไหวบ่มีบ่ไหวเว้ยเสียตรงนี้ก็
จะเป็นเลยตัว
อา
เท่าปีก็ร้อยง่อยก็รับนี่
อาศัยอันนี้ก็ห้ามไทย
หาไผคือเว
เออ
เอ้าเป็นแนวใดอั่นผู้เป็นโผซั้นน่ะ
เป็นโผก็นี้ล่ะ
ร่างกายมันบ่แข็งแรงพอบ่หรือว่าแนวใด
บ่
มันแวะไทยบ่แพ้แหละ
แม่ไถบ่แพ้เนาะ อ๋อ
มีนี่ล่ะห้าม
หาม
มิดรถไทยแล้วก็ไป
มีรถไถแล้วแม่นแม่น
ไปมีท่านก็หาย
<laughs> มีรถไถแล้วแม่นหามไถแพ้เลยเนาะ
โย โลกาอยู่เป็นทีมไปรู้เลย
เอาแช่แช่แล้ว
โอ
มีนี่กะ
้
ไปแล้วก็ห้าม
อาศัยลูกชายพัด
เสียชัดเสียชัดอยู่
อยู่ไกล
อยู่ไกลเนาะพัดเมื่อสู่แม่
โย
ชูเมนะปุ่ง
ไวมากจักจำเลยเลยเหรอกะ
ปีนี้ ปีนี้น่ะไวมาแล้วเฮ็ดนา ได้ข้าวมาแล้วแบ่งแบ่งเขาเจ้า
เออแบ่งเขา
โอ้ยังบ่ทันแต่งเนาะ
ปีนี้แล้วเอาเอาข้าวหุ่นเล้านะก็ได้เงินนะแต่งมาสิสบาย
โอ้
เงินในท้องเพิ่นสิแต่งมาเงินมันบ่ได้บ่คิดปัญญาเงินก็บ่มี
อืม เน่าโค้งไปหาซอยนะ
เนาะ
จะมาละประหารนะเด้อ
โดย
หาเลย
ค่าโดงก็ขอเอาค่าเครื่องก็ได้ลูกเหือนะ
ค่าดองนะค่าเครื่อง
เออลูกเหือเอานั่น
อัน
มีเม่นแล้วเถอะเบิดนะ
ค่าดองอยู่ทางพุ่นน่ะบ้านเขาน่ะค่าดองเท่าใด
สิบล้าน
คือสิมา
สิบล้าน
มีค้ำนำบ่
อืม
บ่มี
โอ้ยังดีบ่มีค้ำพ่อแม่
สิบล้านควายตัว
สำนักก็มีได้
พี่น้องเอ้ย
หนึ่ง
เลยจ้ะ
สิบล้านควายตัวหนึ่ง
เงินก็มันบ่ได้
โดย
มันบ่มี
<laughs> มันบ่มีเฮ็ดได้มันขาดเขินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าแต่เขาแต่เฮาแหละ
ตัดเจ็บตัดมือเจ็บ
ตกยากเนาะให้เลยจ้ะ
แม่นเฮ็ดแนวใดมันบ่มี
ประมาณสี่ล้านปูกะสี่ล้านห้าล้านโดย
ปงสี่ล้าน
พอเราได้ถ้าเราได้
เออ
คันแม่นเอามันมานะจำบาเอ็นเวนะ
ก็ปงให้
เออ
คันมีเอามันมาปีหน้ามีไว้
มีไว้
โยก็หรือไว้กูปี
<laughs>
ปีหน้ากันนี้แหละกับอันนี้แหละ
ค่าดองนะคันคันปงนะเท่าไหร่วะ
บ่งนะครั้งค้าคืนก็ได้
ค่าเครื่องน่ะ
ลูกเออว่าอืม
สิบล้านปงห้าล้าน
ปงห้าล้าน บัดนี้หมูอีกแม่นบ่
โย
โอ้ทางนี้
มีหมูมีหยังอีกอ่า
น่ายังค่านะ
ควายอีก
มีควายอีกตัวหนึ่ง
โย
พืดไปหลายแล้วกะ
อ่า ซุมเจ้าน่ะมีบ่ควายเดี๋ยวนี้
มีมีพี่เลย
มี
อ๋อ
หาขี้แฉลงก็บ่มี
<laughs>
โอ้โหมันโนเอา
โง่กับแม่ปานเนอแล้วกะมูนแล้วกะพอดีลูกโชแล้วกะขายซ้ำพร้อม
ขายซ้ำ
อีชุดโจนี่ไปโรงหมอมีเงินช้ากีบ
ขายจำเป็นขาย
มาขายโง่ตามหลัง
ขายงัวตามหลัง
เออ ยันลูกตายดิจ้ะทำมันโจ
โอ้แม่นละ
โอ้
จะตาย
ขาย
แม่นๆ
แล้วโน่อีนะ
ซ้ำเบิดวิ่งสับตะตีนเฮ็ดเลย
อืม ไปแล้วก็บอกในลูกก็เงินมีมีติดหนี้เขาได้จะเฮาจะรู้
โดย
คือโยใจนะ
โดยๆ
บัดแล้วบดจะรู้ก็ค่อยมีเงินแล้วค่อยติดหนี้ได้ เออเรา
เออ ยัง ยังไคเขายังให้อันนั้นเนาะ
อืมบอกเงินนั่นล่ะเงินมันกระโปรงนะ เดี๋ยวชื่อจ้ามเขาลูกกินก็มีมีพันหนึ่งกะ
อ๋อ โอ้ จำเป็นได้มาขายงัวตัวเดียวก็
โอ้อืม
ขายซ้ำ
ขายซ้ำเลย
โอ้
ขายหนึ่งสามพันหนึ่ง
ขายไปมันบ่มีเด้
ขายสามพัน
ปีนี้ก็แสนปลายหนึ่งเนาะ
ติดหนี้ติดหนี้โรงหมอนะ
มันมีได้จ้ะ เออ
ติด ติดหนี้โรงหมอแสนปลาย
อืม
แสนสิบพัน
แสนสิบพัน ขายงัวตัวหนึ่ง
โย
ขายงัวตัวนี้ใส่
ไปใช้
สำนักก็ยังมีมีเบิ่งเลยจ้ะ
เขา
อ๋อ
คันผู้เขาได้โอ้ยเงินสำนักก็มีมีล่ะเว้าน่ะ
ไอ้น้อง เออเลย
เงินติดหนี้เขาแสนปลายพ่อแม่พี่น้องมา
เยอะเลยจ้ะ
ขายงัวแต่บ้านยามบ่มีอันนี้มัน
พี่เลิกมีมีเดี๋ยวนี้นะแม่ก็เยอะขายก็ยังแต่ลูกน้อยๆมัน
อยู่แม่ไม่
อ๋อ
แม่หกโต
อ่อน
อ๋อ
ชุมตะเถิงน่ะขายนะ
เออ
หมดพี่เลิกก็มีมีหมูสี่โตยังเดี๋ยวนี้
หมูสี่ตัว
อืม หาผู้ว่าอะไรเยอะขายมันจ้อยมีผู้ชื่อ
อ๋อ
มีมีเงินแล้วก็ลูกชายว่าไปเลยแม่มีเจ้าหมู
<laughs> มา
โอ้ยนะเพ้ออย่าเอาหมูนะนะมันจ้อยแม่เว้า
ขาดเขินแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้
ตั้งขาดเกินแห้งอะไรใด
ย
อืม
คือเดี๋ยวนี้ก็ยังคาแหล้วเดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คาผู้ใหญ่เพิ่นก็
อืม
แม่ แม่เฒ่าเพิ่นยังไข้ปัจจุบันนี้เนาะ สิไปเกี่ยวข้าวก็ยังแยกกันไป เป็นกันไป อืม เอ้า และมื้อนี้ละสิมาซอย มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้ เพิ่นก็ได้โทรมาถามข่าวละ
โอ้ย
ข้อยก็ได้บอกเรื่องราวชีวิตการเป็นอยู่ว่ามีครอบครัวหนึ่ง ที่อั่น รู้สึกว่าขาด ขาดเขิน
ทุกอย่าง
โดยเพิ่นก็เลยเอ้าฝากเงินมาให้
ขาดเกินอีโล
แต่ข้อยก็ยังบ่ทันถ่าย
มีมีเงินแล้วไปน้ำเฮ้ยล่ะ
มื้อนี้ก็ มาถ่ายลงนาทุกคนเอ้ย
แม่หลานนี่ล่ะ ไปเอาน้ำเพิ่น
มื้อนี้ก็ สิได้เอามอบเงินให้เขาเจ้าก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยาเพิ่น
ข้อยก็ได้ พร้อม
ก็มุกขอบใจหลาย
อันนะ
เจ้า
เอา เอาเงินให้เพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา
สาธุ
นับมึงดู
มีขอบใจ
เท่าเลอ
สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
อื เท่าเลอบาดนี้
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
อืม
สิบใบ
อืม
โดย
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ อืม
ขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาช่วยเหลือ
สาธุอยู่ดีมีแห้ง
ของ
เจ็บที่ได้คำไข้ชูมี
โด
อายุยืนยาวเด้อ
ย
เพิ่นก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ
เด้อ
ที่ช่วยเหลือผู้ค้ามาส่ำนี้ก็ขอให้ไปคืนกลับไป ไปให้ผู้ใหญ่ใจดีก็
เงินหลาย
ร้อยเท่าพันเท่า ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงต่อๆไปเนาะ
ๆดี
ขอสิ่งใดก็ขอให้เขาเจ้าได้สิ่งนั้นนะจ๊ะ
สาธุพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนบ่ทอกก็ขอขอบมกขอบใจพ่อใหญ่นาคอนที่อยู่พุ่นละ ยู เอส เอ หรือว่าสหรัฐอเมริกาฝากเงินมาให้บ่ทองมาซอยเหลือเขาเจ้าเจ็ดสิบปลายเนาะ
หลานเล่น
เจ็ดสิบล้านเล่นละระดับเจ็ดสิบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้
มันเย็นไม่ตีนกันนะ
เป็นไข่ทุกคนเลย
ต้มข้าวว่าจะกินบ่จะต้มข้าว
ต้มข้าวกินกินได้บ่
แล้วเดี๋ยวหาขอข้าวเจ้าก่อน
ขอข้าวเจ้าบ่บ่มีข้าวเจ้าบ่
บ่มีเลย
เหลือไม่มี
มีเลยก็ไม่มีแต่ต้มข้าว ข้าวหุง
เหนียวแต่กระเตียวปลากุ้งเนาะไปเอา
โอ้เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นลุกไปได้สี่มื้อละ
ข้าวบ่กินน้ำบ่กิน
ข้าวก็บ่กินน้ำก็บ่กิน
ให้ละ
ให้ละ
มื่นมื่นตาเลย
โอ้ ย่ามื่นหูมื่นตาเท่านึงละ
หาตีตู้นี่มันเอ็ดจุด
วานนี่ห้าโมง
โอ้สิไปเสื้อกับข้าเจ็บข้าไข้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวก็บ่ได้สี่มื้อแล้ว
โยยนะ
ข้าวน้ำบ่กิน
ได้ข้าวคนนี้นะ
แต่ยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ยังยากเนาะ
คนเกี่ยวสองคนเกี่ยวข้าวกันสองคนสามคน
สามคน
นั้นกับนั้นกับลุงเล่น
ฮะ
เขาเจ้าอยากมาจะลงให้
จามานีว่ามาเอาลูก
หาสโลมบ่แล้วค่อยโทรเฮาก็ได้เสื้อบ่สโลมบ่ค่อยสิโทรให้
ลุงโทรคืนนี่ก็ไม่มา
โอ้เดี๋ยวค่อยสิโทรเบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโทรเบิ่งข้าวเจ้าก่อน
กังเงินนี่เพื่อนในเรื่องเฮานะ
เอาบัดนี้ก็สิได้ขอโตวเมื่อก่อนเด้อเอาอยู่ดีมีแห้งสู่คู่สู่คน
ขอบใจ
ดีเจ็บดีไข้สิเด้อเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบมกขอบใจ
ใจเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกคน
ทองไม้เพิ่นก็ ซุมข้อยก็ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นเนาะ
อันนี้อุ้ยนะ
เพิ่นที่มา
เอาอยู่ดี
สาว
สัมภาษณ์ที่ช่วยเหลือเนาะพ่อทองไม้
น้องแม่
สาธุทุกคนเลยเอาเอาไว้คลิปหน้าวิดีโออะวิดีโอหน้าเวลาทุกคนก็ขอขอบคุณขอบใจพ่อใหญ่ใจดีเพิ่นที่มาสนับสนุนหรือว่ามาช่วยเหลือ
เป็นหลานยาย
พ่อทองก็ได้มอบเงินให้เขาเจ้าเป็นที่เรียบร้อยปัจจุบันนี้ก็เอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้
สบายดี
ลาไปก่อน
โอ้ขอบใจ